มานี่จะกินกับเขาอ่ะลูก กินอะไรคะนี่จะกินฝีมือพี่นุ้ยแม่นุ้ยเหรอ
P'Jeab Chanel สวัสดีจ้า เปิดหัวคลิปมาพร้อมกับมันนี่ลูกแม่เจี๊ยบนั่นเองค่ะเพื่อนๆมันนี่กำลังนั่งเฝ้า
ฝีมือพี่นุ้ย กินไหมล่ะลูก เอาไหม นี่มาดูดิแม่นุ้ยทำเมนูอะไรบ้าง
อาหารฝีมือแม่นุ้ยกันอยู่นะคะ วันนี้พี่นุ้ยทำ
นี่มีไข่เจียวแหนม
เมนูสองเมนูให้พี่เจี๊ยบกินนะคะสองเมนูที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมาจากฝีมือพี่นุ้ยทั้งหมดเลยนั่นก็คือ
ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน
แหนมไข่เจียวนะคะแล้วก็
มีไปเรื่อยๆ
ไส้ไส้กรอกไส้กรอกอีสานอบนะคะไปดูกันเลยว่าวันนี้พี่นุ้ยจะโชว์ฝีมือออกมาได้ขนาดไหนนะจ๊ะมาให้กำลังใจพี่นุ้ยกันนะคะนี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะคือพี่นุ้ยกำลัง จัดแจงไส้กรอกอีสานที่พี่นิดนฤมลซื้อมาฝากเราเหมือนเคยนะคะไส้กรอกอีสานนี้มาจากจังหวัดชัยภูมินะคะที่อ่าน อ่านตรงถุงเนาะก็พอพี่นุ้ยได้มาพี่พี่นิดจะชอบซื้อของมาฝากค่ะตอนที่พี่นิดกลับจากบ้าน